มีคนถามผมว่าใช้ ไอแพด ทำงานแทนเครื่องคอมพิวเตอร์แทนโน้ตบุ๊กได้ไหม ผมตอบเลยครับว่า ทำได้ครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมหมอไมค์ในช่อง Docmaw Shares และในวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนที่สงสัยว่า โน้ตบุ๊กกับ ไอแพด เนี่ยนะครับสามารถทำงานทดแทนกันได้ไหมผมสามารถใช้ ไอแพด ทำงานแทนโน้ตบุ๊คได้ไหม
Nope.
ผมตอบเลยว่าทำงานได้ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถทำงานได้เต็มที่ 100% นะครับเพราะว่า
เพราะว่า
ตัวโปรแกรมที่ใช้งานในคอมพิวเตอร์ นะหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยกับในแอปพลิเคชันที่อยู่ใน ไอแพด เนี่ยขีดความสามารถบางทีมันก็ยังต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเราสามารถที่จะใช้ ไอแพด ทำงานแทนโน้ตบุ๊กได้แต่จะต้องใช้การประยุกต์และก็ปรับใช้เอา นะครับข้อดีของ ไอแพด เนี่ย ผมมองว่าหนึ่งเลยคือน้ำหนักมันเบานะครับมันพกพาง่าย แล้วก็สำหรับรุ่นที่ใส่ซิมได้ก็ถือว่าได้เปรียบโน้ตบุ๊กมากพอสมควรเพราะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิด hotspot อะไรให้ยุ่งยากนะครับไปอยู่ตรงไหนก็สามารถทำงานได้พกไปที่ไหนก็สามารถทำงานได้แบตเตอรี่นะครับเป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งเลยของ ไอแพด นั่นก็คือมันสามารถอยู่ได้นานมากกว่าโน้ตบุ๊กแน่นอน นะครับโน้ตบุ๊กที่ว่าประหยัดพลังงานจริงๆเนี่ย ก็ยังสู้ ไอแพด ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะงานที่ทุกคนใช้งานอยู่ในคอมพิวเตอร์นะหลักๆในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้ถ้าเราจะเอา ไอแพด ไปใช้งานแทนโน้ตบุ๊กเราจะมีวิธีการแนวทางอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับใครที่จะตัดต่อวิดีโอนะครับโดยใช้ ไอแพด ตรงนี้สามารถทำได้ถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กเราก็จะใช้โปรแกรมพวกVegas Pro นะครับ Premiere Pro หรือถ้าใครใช้ MacBook ก็อาจจะเป็น Final Cut Pro นะครับซึ่งตรงนี้เป็นโปรแกรมที่อยู่บนโน้ตบุ๊ก อยู่บน คอมพิวเตอร์แต่ถ้าเราใช้ ไอแพด เราจะใช้อะไรนะครับก็ใช้แอปพลิเคชันที่มีให้โหลดอยู่ซึ่งแอปพลิเคชันในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยใน ไอแพด มีเยอะมากนะครับ แอปพลิเคชันชื่อดังอย่างเช่น Luma Fusion นะครับก็สามารถใช้ทดแทนได้ VN สามารถใช้ทดแทนได้ iMovie นะโปรแกรมฟรีที่ติดมากับเครื่องก็สามารถใช้ได้รวมไปถึงใคร ที่ใช้พวก KineMaster นะครับ VLLO หรือ InShot หรือ CapCut ก็ตามนะครับก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันเหล่านั้น ตัดต่อคลิปวิดีโอได้แต่มันจะเทพเหมือนกับตัดในคอมไหมอันนี้อยู่ที่การประยุกต์ใช้แล้วก็อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับแน่นอนแหละครับว่าขีดความสามารถของแอปนะใน ไอแพด เนี่ยมันก็สู้โปรแกรมไม่ได้เพราะว่าความละเอียดความซับซ้อนมันจะต่างกันมากคือแค่ตัดต่อให้คนดูแล้วรู้สึกเข้าใจไม่จำเป็นต้องใส่เอฟเฟกต์อะไรเวอร์วังอลังการ ไอแพด ตอบโจทย์นะครับเผลอๆทำเร็วกว่าบนคอมพิวเตอร์ทำเร็วกว่าบนโน้ตบุ๊กด้วยซ้ำและนี่เป็นคำตอบสำหรับใครที่จะเอา ไอแพด ไปตัดต่อวิดีโอครับ ทำ Presentation นะครับสำหรับใครที่สาย Presentation อันนี้บอกเลยว่า iPad มีแอปพลิเคชันที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Keynote ครับ เป็นแอปที่ ผมใช้แล้วผมรู้สึกมีความสุขมากกว่าใช้ PowerPoint อีก คือมันเป็นแอปที่แบบอเนกประสงค์มาก ๆ นะครับ มันสามารถที่จะทำ Presentation ได้ สามารถที่จะทำแอนิเมชัน ง่ายๆได้นะครับ สามารถที่จะทำปกคลิป สามารถที่จะทำ ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยใช้แอปพลิเคชัน Keynote นะครับ คือสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมาก ๆสำหรับใครที่ทำ Presentation นะครับ ก็แน่นอนนะครับต้องเป็น Microsoft PowerPoint เราสามารถที่จะใช้แอป Keynote นะครับในการ ทำงานแก้ไขนะไฟล์ PowerPoint ได้ แต่ทั้งนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมาอัปเกรดแล้วก็ประยุกต์นิดหน่อยอย่างเช่นเรื่องของฟอนต์นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องลงฟอนต์เข้าไปใน iPad เพิ่ม เพื่อที่เวลาที่เราเปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมาฟอนต์มันจะได้ไม่เสียหายนะครับ ก็คือถ้ามันไม่มีฟอนต์ที่ตรงกันนะตัวหนังสือมันก็จะกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวไปนะครับ บางทีก็ ตัวเล็กตัวใหญ่การจัดมันก็จะต้องมาเสียเวลาในการจัดสร้างสไลด์ใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดที่จะใช้ Keynote จริง ๆ ใน iPad ก็มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า PowerPoint อยู่เหมือนกันนะครับ คือสามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการทำงานทดแทนกันได้ ถึงแม้ว่าความสามารถมันจะไม่สู้ตัวที่อยู่ในโน้ตบุ๊กหรือในคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะอ่านเขียนแก้ไข ตัวไฟล์ PowerPoint ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนกันนะ เพียงแต่เรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ แต่ก็คือสามารถที่จะ ทำงานได้เหมือนกันนะครับบน iPad นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีบัญชี ตัว ของ Microsoft อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คือเสีย Office 365 เป็นรายปีไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ใน iPad ได้เหมือนกัน สตรีมเกมก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องสตรีมเกมเฉพาะที่มันอยู่ใน iPad นะครับ เราไม่สามารถที่จะไปสตรีม ตัว PUBG ตัวใหญ่นะครับ หรือ GTA 5 อะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่า iPad มันไม่มีเกมพวกนี้ แต่ถ้าเป็นเกมทั่วๆไป ROV นะครับ Genshin Impact Call of Duty นะครับ หรือ Mobile Legends อะไรก็ตามทีที่มันเป็นเกมใน
Okay.
iPad อ่ะ คือมันสตรีมได้หมดนะครับ แล้วก็ความลื่นไหลความเสถียรก็มีค่อนข้างเยอะรวมไปถึงมีอุปกรณ์เสริมที่ใช้ในการต่อออกจอใหญ่ต่อออกการ์ด capture อะไรต่างๆ เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ สายกราฟิกนะใช้ iPad ได้ไหม อันนี้ผมว่าบางทีมันตอบโจทย์มากกว่าโน้ตบุ๊กอีกนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมี Apple Pencil ไง คือมันสามารถที่จะใช้เจ้าตัว Apple Pencil เนี่ยในการทำงานได้นะครับ เลือกจุดต่างๆ การ mark จุดนะการตัดภาพ การตัดลบส่วนที่ไม่ต้องการนะครับ เขียนข้อความเพิ่มแต่งสีไล่สีอะไรต่างๆ บางที มันถนัดมากกว่าการใช้เมาส์นะครับ ก็คือเราใช้ตัว Apple Pencil เนี่ยในการทำงานทดแทนได้ ซึ่งมันมีแอปพลิเคชันเยอะมากนะครับที่เกี่ยวข้องกับการ ออกแบบการดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นแอป Canva นะครับ หรือใช้ตัว Keynote ก็ยังทำได้เหมือนกันนะ รวมไปถึงแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ แอปที่เกี่ยวกับการทำโลโก้ต่างๆลองไปหาโหลดดูนะครับ ก็ สามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียว วาดภาพอันนี้ผมมองว่าบางทีมันได้เปรียบคอมพิวเตอร์ได้เปรียบโน้ตบุ๊กไปเลยเหมือนกัน เพราะว่า iPad เนี่ยมันมี Apple Pencil นะครับ เรื่องการวาดภาพผมคิดว่าการที่เราจะใช้ปากกา stylus กับการใช้เมาส์เนี่ย ผมว่าการใช้ปากกา stylus น่าจะ ถนัดมากกว่า รวมไปถึงตัว iPad เนี่ยครับก็มีแอปพลิเคชันดีๆ อย่างเช่น Procreate มีแอปพลิเคชัน ibis Paint นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะเอามาไว้ใช้ในการทำงานได้นะ ดีกว่าโน้ตบุ๊กด้วยซ้ำนะครับ พิมพ์เอกสารงานพิมพ์เอกสารอันนี้ สามารถประยุกต์ใช้กับการทำงานได้ดีเลยเหมือนกันนะครับสำหรับ iPad ส่วนแอปพลิเคชันนอกจากแอปพลิเคชัน Word แล้วยังมีแอปพลิเคชันฟรีของ iPad อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นแอป Page ใช้แอปพลิเคชันตัวนั้นในการทำงานทดแทนก็ได้ ปัญหานะสำหรับการพิมพ์เอกสารใน iPad เนี่ย นอกจากจอเล็กแล้วก็คงเป็นเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับสำหรับคีย์บอร์ดที่จะใช้เนี่ย ถ้าจะให้พิมพ์ให้ถนัดให้คล่องมือก็ควรจะเป็นคีย์บอร์ดแยกของคอมพิวเตอร์ โดย ต่อเนี่ยวิธีการต่อก็คือเสียบผ่านช่อง USB นะครับ โดยผ่านหัวแปลงของมัน หรือใช้เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธก็ได้ จะทำให้เราสามารถพิมพ์เอกสารได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาพิมพ์ ในแป้นที่อยู่ในจอเนี่ยบางทีแค่แป้นอย่างเดียวเนี่ยก็กินไปครึ่งจอแล้วมันก็จะไม่ถนัดเวลาที่เราทำงานเอกสาร หรือแม้กระทั่งใช้คีย์บอร์ดขนาดเล็ก ถ้าเกิดว่าใครถนัดก็ดีไปนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยคีย์บอร์ดเล็กกดยาก นะควรจะต้องเป็นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ที่เป็นแผงเลยนะครับ แผง USB Type A เอาแบบนั้นมาใช้ ผมว่าการพิมพ์เอกสารก็สามารถที่จะทำได้คล่องมากๆเหมือนกัน สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ และนี่คือการใช้งานคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่จะเอา iPad ไปใช้งานแทนโน้ตบุ๊กใช้งานแทนคอมพิวเตอร์ เอาละครับ และถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์ ให้กับช่องของเราและอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องของเราเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปที่จะมีประโยชน์กับทุกคนแน่นอน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ